สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องพึ่งฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม One Night at flumpty สาม นะครับ ซึ่ง เอ่อ เกมนี้เป็นเกมผีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบตกใจง่ายก็ ควรมี พิ พิจารณญาณ พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย
วิจารณญาณ
วิจารณญาณด้วยนะครับ คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ ไม่ใช่ดังเพราะเกมนะครับ ดังเพราะเสียงกรี๊ดผมเนี่ยแหละ โอเคนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเกม อยู่ให้ถึงหกโมงนะ มีเสียงโทรด้วย อึบกลับไปแป๊บหนึ่ง ก็มันจรปิดก่อน เฮ้ย โอ้ ที่นี่สวยงามจังเลยนะ กองผี ทางเดิน อ่า ลูกโเฮ้เฮ้ฉันคือตัวตลก ที่มีบ่อน้ำ เฮ้ย ฉันว่าฉันควรจะไปหานายนะ ปุ๊บ อันนี้แป๊บนึงนะ โอเค อืม โอ้ นายมองฉันอยู่เหรอ ตอนนี้นะครับก็จะไม่ค่อยมีใครจะมาเลยนะครับ วันนี้นายยังมองฉันอีกเหรออย่ามองสิ มีเฮ้ยทำไมมันมี ดูหน้ากระบองเพชร เฮ้ยสวัสดีจ้า ฉันคือหัวเหลี่ยม เฮ้เฮ้เฮ้ฉันก็อยู่ตรงนี้ มัวแต่ดูกล้องวงจรปิดอะลืมดูวันนี้เลย บึ๊บแล้วเราอือ อืม ฉันว่าฉันควรจะไปหานายนะ เอ๊ะแต่อืม เอ๊ะแต่อืมคืออะไร อืม ตอนนี้ก็ฉันก็กำลังจะไปหานายแล้วนะ เฮ้ย อย่ามาดิ ได้ไหม ขอร้อง อีเหลี่ยม อีหัวเหลี่ยม อย่ามา มันมาละ นี่ไง โอ้โห วืบเก็บแบบนึงนะ เราต้องแบบใช้ให้มีประโยชน์ ใช้กล้องถ่ายรูปให้มีประโยชน์หน่อย เออเออเออ ฉันจะมาแล้ว เราห้ามถ่ายรูปตัวตลกเด็ดขาดเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียว เงบ ฉันจะไปหาแก เฮ้ย ฉันว่าฉันจะไปพร้อมกับตัวตลกนะ อย่า ถ้ามันถ่าย ถ้าเกิดเราถ่ายหัวเหลี่ยม และตัวตลกมาพอดี เราตายเลยนะ อืม ฉันอยู่นี่เอง มีอะไรหรอ ตอนนี้ตัวตลกกลับไปแล้วนะครับ เออสวัสดีจ้า ฉันจะไปหาแก เอิ่มเพื่อน เขาบอกถ้าเกิดเราเล่นจนถึงหกโมงเนี่ย เราจะเจอกับอีเวนต์ ฮะ เดี๋ยว ฉันว่า ฉันจะไปเป็นเพื่อน ฉันขอไปเป็นเพื่อนด้วยสิ อืม แถวนี้ก็ดู ถ่ายรูปฉันไม่ล่ะ Stay away เอออืม ตอนนี้ฉันก็อยู่กันปกตินะ ถ้าเกิดฉันอยู่นิดนึงแล้วก็ จะโลกลับไปแล้ว โอเค ก็ไม่เป็นไรหรอกมะ เฮ้ยหนาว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 แล้วหนาว ขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปเร็วๆจะดูกล้องวงจรปิดไป ตอนนี้ไงฉันหาไปหานายอีกทีหนึ่งฮะ เฮ้ยฉันจะไปหาแก เฮ้ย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  ตัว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 อ๋อ เงยฉันปีนละ เฮ้ย เนี่ยมันปีนมาแล้ว หืมทำอะไรน่ะ โอเคโอเคโอเคมายังมายัง เต็มหน้าดิ เฮ้ยสวัสดีฉันขอไปหานายหน่อยนะ นายไม่ต้องเป็นเพื่อนฉันก็ได้ฉันขอร้องตอนนี้ตีสองแล้ว โอ้ยเป็นคนบ้านนายแล้วเนี่ย เฮ้เฮ้ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วปะมามาชัวร์ เออนี่ไงมันมาแล้วอือหือ ฉันขอ อืมฉันไปดูนายก็ดีนะเนี่ย มันไปแล้วมันไปแล้ว เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยู่ถึงตีหกเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์นะครับอีเวนต์แปลกๆขึ้นมานะครับ อืมฉันว่าฉันจะไปหา ฮะ ฮะฮะ โอเคมันไปแล้ว <laughs> กลัวแล้ว เออว่าแต่เราไม่ค่อยเจอไข่เลยเนาะไข่ไปไหนล่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนรัก หน้าเกมมันมีตัวไข่อยู่นะแต่ก็ไม่รู้ไข่ฮะ ฮะฮะนกคุกฮะ มาแล้วเหรอ ไม่เสียฟรีไปเลย ฉันจะมา เฮ้ยโอ้โหตอนนี้มันคือมันมาแล้วอะ มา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 มัน ขออนุญาตนะจ๊ะ อย่าเพิ่ง stay away นะ ฉันจะไปหาแกแล้วนะ อืม ฉันว่าฉันจะไปละ ฉันเป็นไททานิก <laughs> มาละ มันมาละ มันมาละ แชะ หนาว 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 เฮ้ย ไอตัวนั้นมันมายัง โอเค มันยังไม่มา ยังไม่มา อยู่เยอะเกินก็ไม่ได้ด้วยนะ อย่าด้วยนะ ขอลอง เฮ้ย เฮ้ย ไอ อ๋อ มัน อ๋อ มันเพิ่ง ฮะ เฮ้ย โธ่เอ้ย มาสองตัวเลย ห้ามถ่ายรูปมัน ก็มันมาสองตัวเลยไง จะให้ทำยังไงฮะ ฮะ อีไข่ ฮะ ฮะ อีกรอบหนึ่ง ฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะ Survival ถึงตีหก ฮะ หกโมงเช้า ไม่ใช่ตีหก เออ อืม ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน อืม ตอนแรกก็จะไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ฉันก็อยู่ปกติของฉันนะ ฉันขอไม่ยุ่งด้วยดีกว่า ห้องนี้ก็คือห้องอะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือ ไอ้ตัวตลกนี้มาก็เลยจะมาทางนี้ จากนั้นก็ข้ามไปฝั่งนี้ เอ๊ะ เรามาข้ามฝั่งนี้มาก่อน แล้วจากนั้นก็ลงมาข้างล่างแล้วก็ เตาผิง เฮ้ย หนาวละ หนาว หนาว คือตอนนี้มันเป็นการสั่งสอนให้เรารู้ว่าเราห้ามใช้กล้องถ่ายรูปเยอะมากเกินไป สวัสดีจ้า และอีกอย่างนะ นายไม่ต้องใช้กล้องถ่ายรูปเยอะมากนะ นี่ ดูตรงนี้ด้วยนะว่ามันมีบวก ลบ คูณ หาร เพิ่งสังเกตมันมาตอนไหน เฮ้ย หนาวแล้วว่ะ หนาว หนาว โอเค รู้สึกมีลางว่ามันเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว อ๋อ ฉันก็อยู่ตรงนี้เองนะ ฉันจะไปหานายสักหน่อย ฉันจะไปสัมภาษณ์นายว่า นายเนี่ยอาการเป็นไงบ้าง กลัวอะไรบ้างหรือเปล่านะ อืม นายก็คงไม่กลัวหรอกมั้ง ถ้าเกิดฉันจะไปจับสแกร์แกหนึ่งที โอ้ย นายถ่ายรูปฉันทำไมเนี่ย โอเค ตอนนี้ ชิวๆนะ ตีหนึ่ง ชิวๆ ตัวตลกก็ยังไม่ออกโรงนะ มีแค่อีตัวเหลี่ยม ไม่ต้องมายิ้มแฉ่งเลย เออเออเออ มันมาละมันมาละมันเริ่มมาแล้วใช่ปะ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวตลกมันหายไปแล้ว อย่าบอกนะว่ามันมาแล้วอยู่นี่ โอ๊ยฉันจะไปพร้อมกันนะเออดีเลยอย่านะอีสองตัวนี้ เฮ้ยนาว นาว ดูจนลืมเขตเออ โอ้ยสวัสดีฉันจะไปหาแก เฮ้ยไอตัวตลกมันมาเมื่อกี้อ่ะ มันออกมายังอย่าเพิ่งออกมานะจ๊ะ ฉันจะไปหาแก เราลองแบบให้มันเต็มสต็อกไว้ก่อนนะ ฉันจะไป ไม่ต้องพูดพูดคำนี้ครั้งที่ลาแล้วนะ เงยฉันก็จะไปหาเกสักหน่อยหนึ่งนะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะฉันก็จะเข้าไปก่อนนะอีตัวตลก ถ้าเกิดฉันเข้าไป โอเคมันไป อ่ะอันนี้ก็ตัวตลกเออฉันเหงา โอ้ลืมดูเลยมันไปแล้ว เฮ้ยลืมลืมลืม ฉันจะออกไป ตอนนี้นกเริ่มมาแล้วนกฮูกอะ Rip the the old Chocolate on เฮ้ย อย่าจำสแกนนะ หน้าจอหน้าจอรูปปกมันมีรูปไข่ แต่อันนี้ก็ไม่จริง ตัวตลกมาแล้วนะ อืมอืม อืม อืมหนาวแล้วตอนนี้ ไปก็ไม่ได้อีกมายังยังยังไม่มาอีกเหรอ เร็ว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  ไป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  เออมาแล้วมาแล้ว มาเร็วไม่ไม่ไปยังเออไปแล้วไปแล้ว ไม่ใช่ว่าอีตัวเหลี่ยมมันมาแล้วนะ เอ้ยไปเช็คอีตัวเหลี่ยมแป๊บ เฮ้ยอีตัวเหลี่ยมมันมาละ ตีสองแล้วนะครับตีสอง อืม เฮ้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  คงยังไม่มีใครมาใช่ไหมนะ คงไม่มีหรอกมั้งนะ ฉันจะเข้าไป อีกแล้วเหรอ อยู่กันเป็นพร้อมเพรียง เออฉันจะไปด้วยอ๋อเดี๋ยว อีกแล้วเหรอ ใช่ อืม ฉัน stay away stay out now เร็ว now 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 เร็วกู now เอ้ยไม่ใช่ now เร็วเร็วเร็วออกไปเร็วเร็วหนาว หนาวมันมายังมายังมายังหนาว เข้าใจไหมหนาวหนาว คู่มันก็คง ฮึบ ฮึบฮึบเออไปแล้วไปแล้วแล้วก็ต่อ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  ตีสามแล้ว อ่ะมันมาละ กล้องเหลือสิบสามนะตอนเนี้ย ไม่ค่อยมีตัวอะไรมานะแต่มันเริ่มมาถี่ขึ้นแล้วนะ เนี่ยตอนนี้เช็คกล้องเยอะๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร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 เร็วเร็วเร็วตัวอะไรอะ ไปไปยัง ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไร ตัวอะไร Stay away อะไรแล้วเว้ย ตอนนี้นี่คือแบบกดคลิกมันมือมาก ไปยังไปยังไปแล้วไปแล้ว ตีสี่แล้วตีสี่ อยู่อีกหน่อย เร็วๆ ตี ฮะ เฮ้ย โอ้โหมันทำให้เรา อีกแล้วเหรอไป หนาวหนาวหนาว โหเมื่อเฮ้ยเมื่อกี้ว้า จะตีหกแล้วจะหกโมงเช้าแล้ว เออคุณลืมเช็คที่ท่อนะ แล้วก็ลืมเช็คอ่ะ โอ้โห โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับอีไข่ แกอย่าจำสแกร์ได้ไหมฉันกลัว โห ถ้าเกิดผมเล่นอีกนะผมผมจะต้องถึงตีเออถึงหกโมงเช้าให้ได้นะคะโอ๊ยปากนี่ก็จะพูดตีหกอยู่นั่นแหละเออ บ๊ายบายครับ